Passion สำหรับตาลมันเหมือนไฟอะค่ะทำให้ชีวิตเรามันมีพลังขึ้น สวัสดีค่ะ ตาลอรนิธิรันพรธานนท์ค่ะ ตอนนี้ตาลเป็นนางแบบแล้วก็เป็นนักแสดงอิสระค่ะสำหรับวันนี้นะคะตาลก็จะมาโชว์ What's in my bag นะคะ ค่ะก็เริ่มจากใช้สเปรย์น้ำแร่ฉีดหน้าก่อนนะคะ อันนี้ของโอกุม่าเป็นของไต้หวันค่ะ เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไประหว่างรอแห้ง เราก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะตาลไม่ค่อยใช้รองพื้น รู้สึกว่าชอบความบางเบา ความแบบ flawless ไม่ได้แต่งหน้ามากนะคะ ก็จะใช้คอนซีลเลอร์ของ NYX นะคะ เป็น HD Studio Photogenic ปกปิดเหล่าบรรดากรรมเก่าของเราที่เรามีอยู่นะคะ ตรงนี้รอยสิวต่างๆ ก็จะใช้นิ้วนะคะ เกลี่ยให้มันกลืนกับผิวนะคะ ปกปิดดีระดับหนึ่งแบบไม่ดูหนาเกินสำหรับตา เสร็จแล้วเราก็จะใช้แป้งนะคะของ Innisfree No Sebum นะคะ เซตทุกอย่างให้อยู่กับที่ใช้แป้งใหญ่ๆนะคะ ปัดให้ทั่วหน้า มาที่คิ้วนะคะ คิ้วตาลใช้ของ Innisfree ค่ะ ตรงคิ้วนี่ก็จะเป็นส่วนที่ตาลค่อนข้างใช้เวลากับมันมากนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าแค่มีคิ้วชีวิตเราก็จะไปต่อได้ ชอบ Innisfree ตรงนี้ค่ะ แปรงตรงนี้ spoolie มันจะแบบไม่แข็งเกินไปอะเวลาที่เกลี่ยแล้วอะมันเกลี่ยจริงๆ มันไม่ได้แบบเอาเนื้อผลิตภัณฑ์หายไปด้วยแล้วต้องเขียนใหม่นะคะ ก็เลยชอบใช้ของ Innisfree ดินสอก็เขียนง่ายไวดีค่ะ ก็ใช้แปรงค่อยๆปัดให้มันดูฟุ้งๆเป็นธรรมชาติ ตันก็จะใช้มาสคาร่าแต่ว่าเป็นมาสคาร่าเก่าใกล้หมดแล้วมาปัดคิ้วนะคะ ของ Maybelline ค่ะ Volume Express Turbo Boost ก็ต้องเกลี่ยพวกที่เป็นเนื้อออกบ้างนะคะ จะได้ไม่เป็นก้อนเนาะ มันค่อนข้างที่จะให้แบบ volume ขนตาได้ดีนะคะ แต่ว่าอันนี้ใช้จะหมดแล้วก็เลยมาช่วยปัดขนคิ้วแทน เพราะว่าคิ้วตาน่ะมันจะดื้อไม่ค่อยตั้ง มันจะตก คิ้วเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาที่ส่วนของตานะคะ ตาตันก็จะแต่งไม่เยอะค่ะ ตอนแรกก็จะใช้อันนี้ก่อนเป็น Eye Shadow ของ MAC นะคะ สี Showstopper นะคะ มาเขียนเป็น Eyeliner ที่ชอบสีฝุ่นเขียนเป็น Eyeliner เพราะว่ามันจะให้เส้นที่ฟุ้งแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติค่ะ ก็จะใช้แป้งนะคะ เติมตรงหางนิดนึง แล้วก็เกลี่ยมาที่หัวตานะคะ เพื่อเน้นให้ตาแบบดูชัดขึ้น เสร็จแล้วก็จะใช้ที่ดัดขนตานะคะ ตอนใช้ของชูเอมุระนะคะ มาถึงขั้นตอนการปัดขนตานะคะตาลก็ใช้ Maybelline Hyper Curl นะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้ขนตางอนขึ้น เพราะว่าตาลก็เป็นคนขนตาตก ก็จะมาที่ของช่วงแก้มเนาะตาลจะใช้นี่ค่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไร bronzer ของ MAC นะคะ ชอบชื่อสีมาก ชื่อสีว่า Give Me Sun นะคะ ช่วยแบบว่า shape หน้าแล้วก็แอบเป็นสีแก้มไปด้วยเลยนิดนึง ก็ปัดตรงโหนกแก้มพอเป็นพิธีนะคะ จริงๆส่วนที่ตาลจะเน้นน่ะคือช่วงตรงนี้ เพราะว่าถ้าสังเกตดีๆอ่ะหน้าตาลสองข้างตรงเนี้ยจะไม่เท่ากัน อันนี้ก็จะแบบปัดนิดเดียวปัดนิดหน่อย แต่ว่าฝั่งเนี้ยจะเน้นเยอะนิดนึงให้มันดูแบบเท่ากับอีกฝั่งนะคะ ปัดเกินมาถึงตรงนี้ด้วยให้มันดูเป็นสีแก้มเนาะ สุดท้ายท้ายสุดก็คือสีปากนะคะ สีปากตาลใช้อันนี้เป็นของ Sephora นะคะ เบอร์ 01 ตาลว่าสีแดงเป็นสีที่แบบ must have สำหรับผู้หญิงทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ versatile ใช้ได้กับหลายๆลุคไม่ใช่แค่แบบเปรี้ยวซ่าอย่างเดียวนะ จริงๆแล้วแบบสีแดงเป็นแบบลุคคลาสสิกก็ได้ เท่ก็ได้ แล้วตาลก็รู้สึกว่าแบบการใช้ลิปสีแดงอะจริงๆแค่ทาปากกับคิ้วก็ออกจากบ้านได้แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ลุคออกไปเฉิดฉายในงานสังคมของตาล passion สำหรับตาลมันเหมือนไฟอะค่ะทำให้ชีวิตเรามันมีพลังขึ้นค่ะ การสร้าง passion ของตาเหรอคะก็จริงๆ passion ตาลว่าสำหรับตาลมันไม่ได้ต้องสร้างขนาดนั้นเหมือนมันอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเราอยู่แล้วแบบอย่างเช่น passion ของตาลคือศิลปะดนตรีอย่างเงี้ยคือตาลก็พยายามแบบแวดล้อมตัวเองด้วยสิ่งเหล่านั้นนะคะแล้วมันก็จะแบบมี passion ในการทำอะไรต่อไป ตาลอยากลองแบบทำอะไรที่มันแปลกๆกับคิ้วบ้างค่ะ ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยปกติก็คือเขียนคิ้วธรรมดาอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าแบบคิ้วมันจะสามารถทำอะไรอย่างอื่นได้บ้าง